จ้า มาคุยกันตอนต้มสปาเกตตี้สองคน สองคนกินซ้ำนี่ก็พอละสปาเกตตี้โดนๆสิกินเทื่อนึงบ่ได้กินดูนำดอก บ่ได้มักอาหารฝรั่งปานใด มักแต่อาหารไทย กินหยังกินหยังก็ช่างเถาะรินบ่แล้วอาหารไทยดอก อีหลี เว้าซื่อเถาะ ถ้าบ่มีเผ็ดมีหยังจั่งซี้รินบ่แล้วจักเทื่อดอก มัน บ่แล้วนำหมู่นะถ้ากินอาหารฝรั่งน่ะ มันมันเป็นบ่ส่วง <laughs> มันเป็นเซิงเลิงซังลาง กินได้บ่หลายเดะถ้ากินอาหารฝรั่งนะ กินได้น้อยๆ <coughs> แต่สปาเกตตี้น่ะสิกินได้หลายอยู่ แต่ว่าสปาเกตตี้ต้องเป็นรสชาติไทยไทยเดะบ่แม่นรสชาติฝรั่ง รินบ่เอานำเดะรสชาติฝรั่ง ขะญ้อนตั่วว่า อั่น สามีรินน่ะเขาบ่ค่อยฮิ เนาะ เขากินง่ายอยู่ง่ายอยู่ก็เลย ก็เลยบ่เป็นปัญหา มันเลยบ่บ่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะ ก็เลยง่ายง่าย แบบนี้ล่ะดี ถึงสิขี้คร้านถึงสิเอ๋อเอ๋ออาอารินก็อยู่นำได้เดะคันบ่เรื่องมากกับรินน่ะ เพราะว่ารินน่ะเป็นคนขยันอยู่แล้วอะนะรินบ่ได้เกี่ยง เรื่องเงินทองกองแก้วรินบ่ได้สนใจเงินไผดอก หาเองใช้เอง นักเลงพอ <laughs> ขอให้แต่อยู่เป็นหมู่แล้วก็แชร์ค่าใช้จ่าย บ้างจั่งซี้นะ แต่ว่าอยู่บ้านอยู่เมืองนี้เขาเจ้าบ่เอาเปรียบดอก เราพูดถึงนะ ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้ว เพราะว่ารินบ่แม่นคนเรื่องมากอิหยังกะด้อกะเดี้ยนะ รินสายเปย์ <laughs> รินสายเปย์นะคะ <laughs> รินบ่ได้มักเอาของคนพอปานใดเดะ <laughs> เพราะว่าอันน่ะ ไอ้เว้าซื่อซื่อเถาะเนาะ ถ้าเกิดว่า อันนี้ส่วนตัวเดะ แต่ คนอื่นบ่เกี่ยว อันนี้คือส่วนตัวของริน รินนี่บ่มักบ่มักที่แบบว่า แม่นสิรวยปานใดถ้ามาบังคับรินรินบ่เอาเดะ <laughs> รินบ่มักบ่มักคนมาบังคับจิตใจแหม เพราะคิดว่าเจ้าของก็มีปัญญาหาเงินอยู่นะ เป็นหยังคือจั่งสิมาบังคับกัน แล้วก็ขี้คร้านตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนั่นนะว่าไปยามอยากได้เงินเขาเจ้าต้องอ้อนจั่งซี้ โอ๊ะ อ้อนบ่เป็นแหมเป็นคนที่อ้อนคนบ่เป็น เป็นคนสะลือสะลือจั่งซี้นั่นล่ะ เป็นคนแบบตรงตรงไปเลยอะนะ รินก็เลยเป็นคนบ่โชคดีคือหมู่ บ่บ่เคยบ่เคยได้ผัวรวยจักเทื่อเลยบ่รู้สิเฮ็ดตัวแนวใดนั่นนะ ได้แต่ผัวจนจนขี้คร้านคร้านนะ <laughs> อันบ้าๆเอ๋อๆอาๆนั่นแม่นของรินโลดอีหลีคันผู้ลากมากดีร่ำรวยเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านเนี่ยโอ๊ยบ่แม่นของรินดอก <laughs> เขาบ่ได้อยู่ในหางตาเขาดอก <laughs> อันคันเอ๋อๆอาๆมานั่นโอ้แม่นของรินโลดจั่งซี้น่ะนะ ซิมดวงมันมาทางผีบ้าหลายกว่านั่นนะแล้วก็ผีบ้าแล้วก็หาต้องหากินเองจั่งซี้น่ะนะ คนเราวาสนามันเกิดมาบ่คือกันเนาะ แล้วแต่ไผแต่มันเดะล่ะ แต่ก็ช่าง มีความสุขของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ รินมักชีวิตแบบนี้ล่ะ แบบอยู่บ้านบ้าน บ่ต้องมาบังคับจิตใจกันบ่ต้องมาอิหยังอิหยังมากมาย อยู่ไผอยู่มัน ขอให้แต่ว่าเว้ากันรู้เรื่องจั่งซี้น่ะนะ สิไปไสมาไสก็แบบเหมือนโตคนเดียวอะ อีหลีเดะ เพราะว่ารินบ่มักที่จะต้องมารายงานจั่งซั้นจั่งซี้อิหยังจั่งซี้จั่งซั้น ต้องโทรรายงานต้องโทรจิกโทรตามอยู่เรื่อยจั่งซี้ มันไม่ใช่นิสัยของรินนะคะ <laughs> ถ้ารินจะไปก็คือไปเลยจั่งซี้นะ ยามมาก็จั่งเห็นหน้ากันจั่งบอก ถ้าลางเทื่อ ลางเทื่อก็ส่งข้อความมาบอกไปบอกซื่อซื่อ สิไปหั้นไปนี่เด้อ จบ แค่นั้นล่ะ มันก็บ่เลยมันมันเลยบ่มีปัญหา แต่มาใหม่ใหม่นั่นมันมีปัญหาอยู่เพราะว่ารินบ่ได้ภาษาเนาะ รินไปไสมาไสมันก็ยาก มันก็ต้องไขว่คว้านั่นนะ ไขว่คว้าไปไขว่คว้ามาก็เลยผิดพลาดทางเทคนิค ทางเทคโนโลยีนิดหนึ่ง ธรรมดาเนาะคนเราก้าวเข้ามาใน อยู่เมืองนอกเมืองนาที่เอาตัวบ่รอดแล้วเราก็ต้องหาจั่งใดเฮ็ดจั่งใดที่จะให้เราอยู่รอดแม่นบ่ล่ะ เราก็ต้องเฮ็ด เพื่อความอยู่รอดของเราอะ แต่ว่าพอเราอยู่รอดแล้ว มันก็บ่ใช่ปัญหาเดะล่ะ มันก็ม้วนกลับตัวใหม่ได้ แต่ว่าไคอยู่ มีผัวจั่งซี้ <laughs> ผัวขี้คร้านบ่อืออืออาอาบ่หยังบ่หยัง มันเลยง่าย มันเลยบ่ใช่ปัญหาสำหรับริน รินสิไปทางใดมาทางใดก็โอ้ ตามสบายเลยค่ะคุณริน <laughs> ได้ผัวเทวดาเนาะ <laughs> อันแต่ไผสิมัก อันแต่ไผสิม่วน อันแต่ไผสิเธอสิไปจั่งใดก็ได้ ฉันโอเคไฟเขียวตลอด เนี่ยถูกใจรินคัก เอาไปเอามาอยู่ซื่อแหม อยู่คิงนิ่งเลยแหม แพ้ความดีของเขาเจ้าอะเนาะ มันไปนี่ล่ะเขาว่าเฮ็ดเฮ็ดบุญเฮ็ดบาปหยังมันก็สิได้ทันตานั่นล่ะ ผลสุดท้ายก็เมื่อยเองแม้ดิ้นเองเมื่อยเอง จอดเอง เขาเลยอยู่ซื่อๆอยู่เขาเลยนั่งเล่นเกมอยู่ซื่ออยู่ บ่ได้เฮ็ดอิหยัง เว้าไปเว้ามาแล้วชีวิตรินนี่ถ้าถ้าเกิดเว้าเป็นหนังนี่โอ๊ยเป็นฉากยาวบ่รู้จักจบอีหลีเดะ ชีวิตมันขึ้นคือกราฟเนาะ ห่าลางเทื่อก็ฉูดฉาดฉูดฉาดลงขึ้นจั่งซี้ล่ะ ห่าลางเทื่อก็ตลกชีวิตเจ้าของเดะ ว่าเอ้า แต่กี้แล่นแล่นนำอิหยังบ่แม่นดอก ก็รู้คำตอบอยู่หั้นล่ะว่าแล่นนำอิหยัง แล่นเพื่อความอยู่รอดของเจ้าของ เพราะสามีก็ช่วยหยังบ่ได้ อิหยังก็ช่วยหยังบ่ได้ เราก็ต้องแล่นหาคนที่ช่วยเหลือเราได้นั่นนะ หาแบบจั่งใดก็ได้ให้เราอยู่ได้ ให้เราปลอดภัย ให้เรารอดพ้นจากปัญหาทุกสิ่งอย่าง เอ้า ปัญหามาเราก็ต้องแก้เอง ทุกปัญหามีทางออกเบิดล่ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าคนเรามันสิออกทางใดส่ำนั้นล่ะ มันอยู่ที่ตัวเจ้าของทั้งนั้นเดะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเดะ อยู่เมืองนอกเมืองนามันปรึกษาไผบ่ได้เดะ ยิ่งถ้าเกิดมีปัญหาหลายหลายเข้านี่ เขาแฮ่งหันหน้าหนีเดะ เพราะว่าเขาย้านไปรบกวนเขานั่นน่ะ บ่ว่าสิเป็นไผทั้งนั้นล่ะ เขาก็บ่ได้ต้องการดอก พูดถึงว่าถ้าเกิดเป็นเราตอนนั้น เรา เรามีคนรู้จักเป็นจั่งซี้ บางคนก็ยื่นมือรับ บางคนก็บ่ยื่นมือรับเดะ แต่เราก็บ่รู้เนาะ เราบ่เคยเจอแบบนั้น เราก็เลยบ่รู้ว่าเราสิยื่นมือรับรึว่าจั่งใด แต่โชคดีเดะรินบ่เคยเจอ เพราะว่ารินได้ผัวจั่งซี้บ่สามารถช่วยไผได้ดอก มันเลยเป็นที่ปรึกษาของคนบ่ได้นั่นนะ มันเลยมีแต่เจ้าของเป็นปัญหาเลยบ่ได้ช่วยผู้ใดดอก ช่วย ช่วย ช่วยก็ช่วยบ่ได้ดอก ถึง ถึง ถึงมีมาก็ช่วยเขาบ่ได้ เพราะว่าสมองมีแค่นี้ ผัวก็ซังซั้นนะ มันเลยยื่นมือช่วยไผบ่ได้เลย แม้กระทั่งเงินทองรินก็ช่วยไม่ได้ เพราะมีผัวจน เป็นบ้านจน มันอยู่กันได้สองคน <laughs> อีหลีเดะชีวิตรินน่ะ มันเหมาะสมกันแล้วกับผัวน่ะ อีหลี มันบ่เหมาะสมกับคนร่ำคนรวยเขาเจ้าดอก มันบ่เหมาะสมกับสังคมชั้นสูงดอก มันเหมาะสมกับจั่งซี้หั้นนะ รินน่ะถูกสร้างมาจั่งซี้ รินเลยม่วนใน ใน ในเลเวลของรินจั่งซี้นะ มันก็เลยม่วนไปเลย มันก็เลยบ่มีอิหยัง ตอนนี้ โอ้ มีความสุขหลาย อยู่กับผีบ้านี่ล่ะมีความสุข <laughs> เอาว่ากับผีบ้าอีกแล้วเจ้าของแฮ่งเอิกกว่าเก่า <laughs> เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสปาเก็ตตี้สิพอได้แล้วมั้งเนี่ย โอเคจ้า